คลิปสามเนาะผมลืม ฮ้อนมาแต่นาว่าสิมาอาบน้ำ คลิปสามเนาะ บอกบ่จบ เพิ่นก็ นี่ละให้เฮือนนี่ เป็นแม่ทางผู้เฒ่าเอา ให้ฮอด หลานไปคุย กับเจ้านะคุยทางไอ้ครอบครัวแฟนผมน่ะเอา ตัวทางแฟนผมพอได้เอาเพิ่นมีการปึ๊บไปคุยจั่งซั้นจั่งซี้เออเรามีลูกชายอีกผู้หนึ่งจั่งซั้นจั่งซี้เอามาคุยกันให้คุยกันกับฮอดน้องสาวเขาอีกตั๋วฮอดน้องสาวเขาอีกเดี๋ยวนี้ แต่บ่รู้เดะว่าคุยกับเด็กน้อยนะเด็กน้อยสิบหกปีสิบหกปีบักหนึ่งสิบเจ็ดปีเออ เบิ่งแหน่ คักบ่ เกิดมาบ่เคยเห็น นี่ละ โอนเงินมาให้ บัญชีผู้ใดชื่อผู้ใดสิบอกเลยนั่นล่ะคือชื่ออีหลีเขาเจ้า นะครับ นะทางไอ้ ผู้หญิงอะ อย่าไปคิดมากมายบ่เชื่อเอาไปเช็กได้เลย ขึ้นฮอดบ้านเลขที่